สวัสดีครับทุกคน วันนี้เมียของฝรั่งทำ แฮมเบอร์เกอร์ แฮมเบอร์เกอร์หมู
มื้อนี้สิเฮ็ด ไอ้นี่อิหยังเกาะ เตาเตาเตาที่ได้มาอันคริสต์มาสนะจ๊ะ
ถูกต้องนะครับ เตาที่ได้คริสต์มาส
สิลองเฮ็ดแล้วจ้ะเทื่อแรกแล้วจ้ะเด้อ
<laughs> ตะกะเด้อตะกะเด้
ครั้งแรกครั้งแรกจ้ะอ่า ย่างอันนี้จ้ะ
อย่างหมู
นี่จ้ะย่างให้ฝรั่ง ใส่ในเตาเลย สองชิ้น
โอ้สองชิ้นของไทยโอ้ good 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 good
ใส่สองชิ้นจ้ะครั้งแรกจ้ะ ได้เตาไร้น้ำมันมาจ้ะ ครั้งแรกก็จะครั้งแรก ร้อยแปดสิบ อันนี้แบบสเต็ก
Steak, jawohl, หกสิบ jawohl.
ร้อยหกสิบ
กด start.
ยี่สิบนาที
Ja, กด start.
กดที่ไหน กดที่นี่เหรอ
Ja.
แล้วก็รอ <laughs>
ตั้งคารอทุกคน เวลาลงข้างล่างเสร็จแล้วทุกคน ดูอะไรเป็นข้างในเป็นเป็นไร โอ้ สุกแล้วมาเมีย
ยังเดี๋ยวกลับก่อนที
กลับก่อน good รอก่อนกลับ โอ้ดี
กลับก่อน
อีกอีกหนึ่งรอบตันเสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
โอ้หอม
โอ้
หอมหอมฝรั่ง
อ้าหอมแล้ว พอล้างได้กินแล้ว กินแฮมเบอร์เกอร์หมูว้า ดีดี ทำอะไรมาแล้ว
ดีไหม
ดี
นี่หม้อทอด พ่อปูซื้อให้แต่พ่อปูซื้อให้หม้อทอดนี่ อืม
อืม คนไทยทำแฮมเบอร์เกอร์หมู ให้ฝรั่งกิน
ใส่ใส่มายองเนสเหรอใส่แป้งทอด
ใส่ ketchup jawohl ใส่ ketchup ก่อน jawohl คนไทย โอ้ gut
สลัด
สลัดด้วย jawohl
นี่
หมู jawohl กับชีส
ชีสให้ฝรั่งนี่
นี่ jawohl คนไทย
ปิดปิดเลย
อันนี้เป็นชีสเบอร์เกอร์ คนสไตล์ของเมียฝรั่ง
ไม่ร้อน
นี่น้ำปลาซองทุกคน
อันที่สอง
วันที่สอง โอ้ yes
ฝรั่งกินข้าว
yes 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 yes
นี่อันใหญ่เลย
โอ้โห
ฝรั่งกินเบิดไหม
กิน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 มากลัว โอ้เสร็จแล้วแฮมเบอร์เกอร์ของฝรั่ง
กินหมดไหมเนี่ย
จ้ากินเบิด
<laughs> ใหญ่ขนาดนี้
สองอันสองอันสองอัน jawohl โอ้
ใหญ่ขนาดนี้ ใหญ่ ขนาดไหน
gut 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 gut
ถ้วยไม่พอ
ถ้าไม่พอต้องเอาจานใหญ่ กระทาด
<laughs> นี่เลย
ทำสองจานก็ได้
สองอัน
สองจานก็ได้ โอ้โห สองชีสเบอร์เกอร์ Vanpeth Style Lifestyle สวัสดีครับทุกคน วันนี้ฝรั่งกินชีสเบอร์เกอร์ Vanpeth Lifestyle นี่ทุกคน แต่มาเป็นชีสเบอร์เกอร์ธรรมดามีหมูข้างในใหญ่ อ๋อฝรั่งชิมก่อน โอ้โหอาปากกันใหญ่ อืม
แซ่บบ่
แซ่บแซ่บคนไทย ว้าว
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าทุกคนจ้า เห็นทำมาเกิดฝรั่งกินข้าวไปเห็นงาน <laughs> กินหมดไหมสองอันใหญ่ขนาดนี้
กินทำไมมากิน โอ้ทุกคนแซ่บขนาดนี้ อืม แฮมเบอร์เกอร์ทำเอง แซ่บกว่าที่คุณซื้อข้างนอก อืม เมียเป็นเก่งเก่ง ฝรั่งกินข้าวเสร็จแล้ว ฝรั่งมีเหตุนาน ทุกคน ข้างนอก หิมะตกแข็งแรง ตกตอนกลางคืนตอนตอนกลางวัน ขอมาหยุด
ตกไม่
ดีดี
ตกไม่หยุดเนาะ
ตกมาหยุด เป็นการบัญชีข่าวกันหรอก
มาตกไม่หยุดเลย
ก็ ชีสเบอร์กันมาดึงเสร็จแล้ว เอาไปเลย
<laughs>
เอามานำมาส่ง
ไปเลย เฮ็ดอาหารเที่ยงจ้ะเฮ็ดอาหารเที่ยงให้ฝรั่งกินข้าวไปเฮ็ดงานจ้ะ
อย่าจ้ะต้องจุกนะครับฝรั่งไปเฮ็ดน้ำ
ฝรั่งกินข้าวไปเฮ็ดงาน เอาอ้าปากอันใหญ่
เนี่ยอาปากอันใหญ่ร้อยเปอร์เซ็นต์อาปากอันใหญ่
<laughs>
อ๋อ อ๋อ ตัดแล้ว
กินเบิดไหม
กินเป็ดเมีย อ่า ดีดี ซื้อ ซื้อหมูทำเอง ฮะ อืม ฝรั่งเป็นเครียดไปตำนังหนาวข้างนอก หิมะตกแข็งแรง หนาวขนาดนี้ ว้า ช้าๆเป็นนิ่มเร็ว ต้องต้องชีสเบอร์เกอร์ใหญ่เป็นเป็นอู้ทำอิ่ม
อิ่มสิสองอันนั้นใหญ่อะ
เนี่ย
ให้อิ่มได้ไง
ชิ้นอันใหญ่สองอันทำอิ่มเร็ว
อืม
เข้าใจ
โอ้ไปถ่ายวิดีโอข้างนอกทำสะอาดรถหิมะ ไมโครโฟนเปียกน้ำอีกแล้ว
<laughs>
แล้วก็เสียอีกหรอก
ต้องตายคนตาย
เสียไปอันหนึ่งละ กินหมดกินให้หมดนะ
เออคือหมด ติดชีสเบอร์เกอร์ที่ปาก
ชีสเบอร์เกอร์ติดที่ปากอะ
<laughs> เออ ว้าวเมีย อ้วนขนาดนี้หมู อืม ไปตรงเช้าทำสะอาดรถ แล้วกลับบ้านกินข้าว
ฝรั่งก็ไปเฮ็ดงาน
ตอนฝรั่งไปเอ็ดนาน
อือหือ
แต่เมียคิดคิดทำอะไรทำอะไรกินข้าวทำอะไรกินข้าว ทำชีสเบอร์เกอร์ คนไทย
อืมทำชีสเบอร์เกอร์ให้ฝรั่งกินข้าวไปเฮ็ดนาน หิมะก็ตกไม่หยุด
อืม นอนกันเอาเหรอ
หนาวก็หนาวใช่ หนาวขนาดนี้หนาวขนาดไหน
<laughs>
แม่นบ่
เมนูเมนเลย
แม่นอยู่แม่นเลย <laughs> แม่นแล้ว
แม่นแล้ว
ไปละแม่นอยู่แม่นเลย
Immer ติดชีสที่ปาก
ชีสเป็นเหนียวอะ
เออ
ติดที่ปากตลอด
เออทุกคนฝรั่งกินเสร็จแล้ว ใส่เสื้อผ้า ตันไปเฮ็ดงาน แต่ผมเห็นกลางรถเออทำอีกหนึ่งรอบรถสะอาด
หิมะตกไม่หยุด
<laughs> ที่ที่ว่าต้องไปหยุด
ไอ้ความสะอาดเฮ็ดแล้วอะหิมะก็ตกใส่อีกคือเก่าจ้ะ สงสารรถคักเย็นแล้วเย็นอีก
ทำอีกหนึ่งรอบ
<laughs> ทำความสะอาดอีกหนึ่งรอบมะ
อืม อืมเอะเอะ
ชีสติดปากอะ
<laughs> อิ่มแล้ว แต่ฝรั่งไปเฮ็ดงาน ไปสิบนาทีก่อนออกที่บ้าน เอาสิบนาทีทำรถสะอาด
<laughs> ไอ้ทำสะอาดรถอีก
อย่าเดินทำสะอาดรถอีกถูกต้องนะครับ โอเคทุกคนแค่นี้ฝรั่งอิ่มแล้ว ฝรั่งไปเฮ็ดงาน ขอบคุณครับสวัสดีครับทุกคนขอบคุณครับทุกคนที่ดูคลิปฝรั่งกับคนไทย บ๊ายบาย
โอเคค่ะ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการรับชมเด้อค่ะเด้อฝรั่งกินข้าวอิ่มแล้วเพิ่นไปเฮ็ดงานน่ะจ้ะ ไปเฮ็ดงานน่ะจ้ะเพราะว่าอะไรเฮ็ดเขาเฮ็ดกับข้าวเพิ่นกินตอนเที่ยงแล้วจ้ะเนาะเพิ่นเข้างานบ่ายโมง เดี๋ยวเพิ่นไปเฮ็ดงานล่ะจ้ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายจ้า
กลับกันครับบ๊ายบาย
<laughs>